นี่ครับ ตอนนี้ก็รอ รอลิปดารับวุฒิครับ เดี๋ยวก็ให้ไปสมัครงานทำได้แล้วนะแม่นะพอเราเรียนจบเนี่ยเดี๋ยวหางานให้ลูกด้วย อ่ะแม่ดูดิมีแม่เตรียมอะไรมา ดูแม่พลอยเตรียม ช่อดอกไม้ของเล่นนี่มีเบเบดด้วยเบเบดแล้วก็ขนมที่ลิปดาชอบทั้งหมดเลยเนี่ยขนมมันชอบขนมที่ลูกชอบหมดเลยเนี่ย โอเคนี่แม่พลอยเตรียมมาชอบเลยเลย ก็เดี๋ยวรอรอรอลิปดารับนะลิปดาคิวที่เท่าไหร่ คิวที่สามหรือเปล่า
นะคะ
นี่ห้องลิปดามาแล้ว
หน้าตาสวยมากหล่อมากๆเลยนะคะทั้งการแต่งกายนะคะ ทรงผมรวมถึงหน้าตา สีปากด้วยค่ะคุณเบน
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ได้ทานข้าวกันเลยแน่ๆนะคะบัณฑิตน้อยของเราตื่นเต้นทานไม่ลงค่ะคุณเบน
ที่แก้มแดงนี่คือแก้มแดงแดดด้านล่างหรือว่ายังไงคะ
ลิปดาอยู่ตรงท้าย
บัณฑิตน้อยแก้มแดงบัณฑิตน้อยแก้มแดงค่ะ
แสงไฟ แสงไฟ
ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้เลยนะคะคุณ
ลิปดา ลิป
ที่น่ารักแบบนี้เลยนะคะเป็นภาพเป็นความโบกมือ bye bye ด้วยภาพเป็นความ โบกมือ bye bye ด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ ลำดับต่อไปเป็นการรับวุฒิบัตรของนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสามห้องกุหลาบค่ะ อ่ะบัณฑิตน้อยห้องกุหลาบยืนขึ้นสวัสดีค่ะ คุณครูประจำชั้นคุณครูกฤษณวรรณช่างต่อและคุณครูสุชาวรีเหมือนปิ๋ว มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดยี่สิบสามคน แบ่งเป็นนักเรียนชายสิบห้าคน และนักเรียนหญิงแปดคน ดังมีรายนามดังต่อไปนี้ เด็กชายสุพลวัฒน์ศรีสง่าอาบัณฑิตน้อยปรบมือค่ะเราจะปรบมือคนที่หนึ่งของ ห้องที่หนึ่งนะคะ เด็กชายลิปดาชมพุทธ
สองนิ้วด้วย
เด็กชายกิติพัฒน์กุมลา เด็กชายภัทรดลขวัญกิจพงษา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาโดยประมาณนะคะ
ตอนนี้ลิปดาครับตอนนี้ลิปดากำลังถ่ายรูปรวมครับ
ขอเชิญชวนผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
รวมรวมห้อง
ร่วมชื่นชมและไปเป็นกำลังใจให้กับบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ
ค่ะคุณเบนในระหว่างที่บัณฑิตน้อยของเราเก็บภาพนะคะก็ขอความร่วมมือผู้ปกครองนะคะในการถ่ายภาพงดใช้แฟลชนะคะเนื่องจากแสงแฟลชนะคะของกล้องผู้ปกครองจะมากระทบแสงแฟลชของช่างกล้องของทางโรงเรียนนะคะเพื่อให้ภาพออกมาไม่สวยงามเท่าที่ควรนะคะและจะมีนาทีทองใช่ไหมคะครูเบน
อ่าเตรียมกล้องให้พร้อมนะคะคุณลี่ขอจัดความเรียบร้อยของบัณฑิตน้อยของเรานะคะ บัณฑิตน้อยที่นั่งอยู่ด้านในนะคะเราจะไม่คุยเราสัญญากันแล้ววันนี้เราจะไม่คุยเราจะเป็นเด็กดีเราจะไม่ดื้อนะคะ ส่งกำลังใจให้กับบัณฑิตน้อยด้านหน้านะคะ
อ่าเดี๋ยวเราจะให้สัญญาณสำหรับบัณฑิตน้อยนะคะภาพแรกขอเรียบร้อยไม่ต้องชูมือนะลูกห้องกุหลาบเอามือลง ยืดตัวขึ้นผู้ชายยกก้นขึ้นลูกและนิ่ง นิ่งนับหนึ่งถึงห้า บัณฑิตต้องนิ่งไว้นะเพื่อเก็บภาพที่หนึ่งนะคะ น้องแอมฟิลยกก้นขึ้นลูกกำปิดแอมฟิลเก่งมากอ่ะมองที่ช่างตากล้องด้านหน้า นับหนึ่งสองสามและยิ้มไม่ต้องชูมือลูกไม่ต้องชูมือเอามือลงเอามือลงและยิ้มอย่างเดียวหนึ่งสองสาม มองกล้องลูกมองกล้องครับน้องเลสมองกล้องลูกเก่งมาก อ่ะขอภาพที่สอง mini heart อ่ะเด็กๆชูมือต่ำๆอย่าให้บังหน้าของตัวเองอ่ะหนึ่งสองสามยิ้ม
นี่ก็กำลังรอรับลิปดานะลิปดาเดินกำลังเดินออกมา กำลังเดินออกมาจากที่รับ นี่มารับลิฟแล้วเป็นไงลิฟดา ลิฟ ลิฟ
แม่อยู่นี่
จบแล้ว <laughs> หาใครดูหาใครหาเพื่อนไม่ได้หาแม่ เรียนจบแล้วโว้ย <laughs> อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับนักเรียนสวัสดีครับสวัสดีลิปดาสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังเด็กสวัสดีครับแม่ เรียนจบแล้วเว้ย เอ๊ะไหนบ้านเลยเรียนจบ
ลิปดา ทำท่าโรนัลโดหน่อย
ก็ทำไมแบบซื้อของเล่นนะ พาไปหน่อย
พ่อไม่มีของเล่นให้เลยอะลูก
ดมดมดมเย็บเย็บหน่อย
พ่อไม่ได้เตรียมเงินมาซื้อเลยอะ
ถ้างั้นเอาตู้ไปเล่นป่ะ
ฮะลีพ่อไม่ได้เตรียมเงินมาซื้ออะทำยังไงดีอะ
อ๋อไปไปขายของดีไหม
เนาะ
ขอเงินหน่อยนะ
มีขอเงินเพื่อนได้ไหมไม่มีเงินพ่ออะ
ไอ้วู้ไอ้ย่าไอ้ไอ้หนอนหนอน
หนอนหนอน ไม่มีไม่พ่อไม่ได้เตรียมเงินไว้เลยวันนี้
เอาเอาไอ้เจต้านี่มันจะมากวนตลอดเลย
ไม่มีของขวัญนะลูกวันนี้
ไปน้ำลาย เรียนจบแล้ว
นักกินมีอะไรไหมได้ของเล่นไหมนักกิน
น้ำลายเลย
ได้ใช่ไหม
เอาอะไรลิต้าไปซื้ออะไรลูกเรียนจบแล้วของเล่นซื้อของเล่นไหน
ไปรีบไปถ่ายรูปกันเร็วๆหลุดแล้วชุดหลุดอยู่คนเดียวอะชุดเราอะ ไหม มันมีของรางวัลไปเดินไปเดินนำไป
เฮ้ยแอนเบลเฮ้ยแอนเบล
ไปไปเดี๋ยวพ่อเตรียมของขวัญให้พ่อมีให้ไปไปเดินไปดูเดินตรงนี้ไปเดี๋ยวพ่อจะบอกทางไปไปหาสมบัติ
กูอยากได้ดาบไหม
ไปเดินไปก่อนเร็วๆพ่อเดี๋ยวพ่อพาไป พ่อมีอะไรที่หนูอยากได้มาเซอร์ไพรส์ ไปแล้วก็ตรงไปแล้วหนูก็เลี้ยวขวา
จะบ่าวนี้บินจะบ่าว
เลี้ยวขวาเลย
ไอ้บิน
เดี๋ยวก็ไปเอาดอกไม้มาถ่ายบ้าง
แกะเชือก
ไป จะเลี้ยวขวา พ่อมีของขวัญมาให้มาดูแล้วก็มองไปทางด้านขวา มองไปทางด้านขวา แล้วก็ อยู่ตรงนี้ ดูที่อะไร ว้าว มีเบเบดด้วย เป็นไงชอบไหม ชอบไหมอ่ะเรือให้ลูกถือสิถือนะ ว้าวใหญ่มากรีบดูดิแล้วมีขนมที่หนูชอบทั้งนั้นเลยเห็นไหม
เบเบสองอัน
ดูนะมีเบเบดมีอมยิ้มจุ๊บจุ๊บ
อันนี้ก็รสที่
เห็นไหมเบเบดมีสีน้ำเงินด้วยนะที่หนูจะเอาอ่ะแล้วก็มีขนมเต็มเลยเห็นไหมนี่อันนี้ด้วยฟิปป๊อป
เฮ้ยนี่
โอเค
อย่าเพิ่งดึงเดี๋ยวไปแกะ
ไปไปถ่ายรูปกันดีกว่าปาลิสไป เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวจะกินเลยด้วย เหนื่อยมากนี่ก็ต่อไปก็เตรียมการแสดง เตรียมการแสดงด้วยอันนี้คือห้องแต่งตัว ปั่นป่วนมาก โอ้ปั่นป่วนมากในห้องเตรียมตัว โอ้วุ่นวายมากเดี๋ยวขออนุญาต เตรียมตัวก่อนนะครับ
ร่วมเปิดงานศิลปสอนสัมพันธ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็ขอให้การดำเนินกิจกรรมในวันนี้ประสบความสำเร็จราบรื่น และก็ขอแรงใจนะคะจากท่านผู้ปกครองที่ร่วมกันสนับสนุนให้การดำเนินกิจกรรมของทางโรงเรียนในทุกๆอย่างตลอดปีการศึกษาสำเร็จลุล่วงได ด้วยดี ขอขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบพระคุณผู้จัดการนะครับคุณครูสุดาวันม่วงศิรินะครับได้กล่าวเปิดงานสิริสอนสัมพันธ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญผู้จัดการนะครับตัดริบบิ้นนะครับเพื่อเปิดงานสิรินุสรณ์สัมพันธ์ในปีนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ อ่า เรานับหนึ่งสองสามพร้อมกันนะครับ one two three ชัยโย นะครับขอบพระคุณมากนะครับถือว่าเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
วิทยาของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะนักเรียนระดับชั้นอนุบาลสามก็ได้เตรียมความพร้อมนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการที่จะนำเสนอความน่ารักนะคะ ให้ท่านผู้ปกครองทุกท่านได้รับชมค่ะ
ค่ะและชุดการแสดงชุดต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงของนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลสามนะคะห้องกุหลาบนะคะชื่อชุดการแสดงหนอนผีเสื้อและมดค่ะซึ่งเป็นเพลงรีมิกซ์นะคะโดยคุณครูผู้ฝึกซ้อมการแสดงนะคะคุณครูปริศนวรรณและคุณครูสุชาวรีค่ะสำหรับเพลงหนอนผีเสื้อและมดนะคะเป็นเพลงที่สื่อถึงความสวยงามนะคะแล้วก็ความน่ารักของธรรมชาติค่ะของผีเสื้อแล้วก็วงจรชีวิตของหนอนนะคะตั้งแต่เป็นดักแด้จนกลายเป็นตัวผีเสื้อที่แสนสวยงามค่ะและตอนนี้นะคะ
บอกอะไรนะ
นักแสดงของเราก็ได้พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงของห้องกุหลาบชื่อชุดหนอนผีเสื้อและมดค่ะ
เพื่อนเพื่อนเรียบร้อยหรือยังคะ เพื่อนเพื่อนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ Good afternoon, my name is Natanisha and my nickname is Sing An. Today we have a show is a cute show, you can picture it. Thank you. Hello everyone, my name is Tanakit Kanapanon, nickname Akin. I study in K three slash one, Kulapu. Today I have seven little cute caterpillars and a beautiful butterflies and also a handsome ants. Welcome to the show. Thank you.
ค่ะขอเสียงปรบมืออีกสักรอบหนึ่งค่ะ Very good, good job.
You present good.
ตัวเตี้ยเตี้ยออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ ไป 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 ไปบนใบไม้อ่อน กัดกินกินแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว ตัวเตี้ยเตี้ยออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ ไป ไป ไปบนใบไม้อ่อน กัดกินกินแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว ไว้กับ นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าไม่เป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย เป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย เป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย มันตัวนิดเดียว มันมีเรี่ยวแรง มันไม่เดินแต่มีระเบียบวินัยเดินเป็นแถวยาวคนเข้าของกันไป ขนมชิ้นใหญ่คนไปไว้ในรัง A N T N อันนั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว A N T N อันนั้นแปลว่ามด A N T N มดเดินแถวแนวยาว มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแฉะตุ้งแฉะ มดแดงมันเต้นระบำลอยหัวขมำตุ้งแฉะตุ้งแฉะ ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิกตัวจริงๆเจ้ามดแดง เจ้ามดแดงทำไมต้องแกล้งมาเกาะแข้งเกาะขา ประเดี๋ยวก็มุดเข้าเสื้อผ้าอุ๊ยอุ๊ยมันคันนะอะตุ้งแฉะตุ้งแฉะ มดแม้มันจะตัวเล็กแต่หัวใจมันไม่เด็กใจมันเด็ดแสนขยัน ใครกล้าดีมาทำร้ายเจ้ามันมันรวมหัวช่วยกันมุ่งเข้ามาทันที สู้ยกมือขึ้นสู้สู้แพ้ชนะก็ไม่รู้แต่มันต่อยไม่ค่อยดี มดแดงจะแสนดีทรหดอย่างนี้จำให้ดีคือมดแดง ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิกตัวจริงๆเจ้ามดแดง ยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิก ยุกยุกยิกยิกตัวจริงๆเจ้ามดแดง
ลิฟ
ค่ะขอเสียงปรบมือค่ะให้กับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาลสามห้องกุหลาบนะคะในชื่อชุดนอนผีเสื้อและมดกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะเด็กๆเดินมาด้านหน้าเวทีลูกมารับของรางวัลนะคะจากท่านผู้ปกครองนะคะมองหาสิผู้ปกครองของเราอยู่ตรงจุดไหนนะคะ นักเรียนแสดงกันได้อย่างน่ารักมากๆเลยนะคะเป็นการแสดงชุดหนอนผีเสื้อและมดค่ะ
นักเรียนแสดงเก่งมากเลยนะคะ และการแสดงของเรานะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะยังมีการแสดง
ลิฟ
ผู้ปกครองท่านใดนะคะสนใจนะคะที่มีช่อดอกไม้หรือว่า เป็นกำลังใจให้
ลิฟไม่ให้เรา
สามารถหาซื้อได้นะคะบริเวณ
โอ้ยหน้าบึ้งเดี๋ยวพ่อพ่อมีข้างนอกไปให้ไง หน้าบึ้งขอบคุณครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะปล่อยเวลาให้นักเรียนนะคะเด็กๆได้ อยู่กับผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะเพื่อเป็นที่ระลึกสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเด็กค่ะเสร็จแล้วนะคะใครเสร็จแล้วเด็กๆทยอยลงจากเวทีได้เลยนะคะผู้ปกครองสามารถให้เด็กๆนะคะไปถ่ายรูปต่อตามซุ้มนะคะที่ทางโรงเรียนของเรา
ลิฟ
การแสดงชุดต่อไปนะคะ
ลิปดาแสดงเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารอรับลิปดากัน
ห้องครูรักษาชื่อชุดการแสดงนะคะแฟนจ๋าโดยศิลปินนะคะเบิร์ดธงชัยแมคอินไทยซึ่งการแสดงชุดนี้นะคะฝึกซ้อมโดยคุณครูอัมพรและคุณครูหทัยรัตน์ค่ะ
ค่ะสำหรับเพลงแฟนจ๋านะคะเป็นเพลงที่แสดงถึงความรักค่ะที่มั่นคงนะคะความรักที่ลึกซึ้งความห่วงใยแล้วก็การรอคอยคนรักนะคะที่อยู่ห่างไกลกันค่ะซึ่งเป็นการรวบรวมนะคะคำศัพท์นะคะของแต่ละภาคมาอยู่ในเพลงค่ะซึ่งเป็นเพลงที่มีความสนุกสนานแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
โต๊ะมีอะไรคนละอันเลย โต๊ะมีคนละเต็มเลยว่านั่นน่ะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะนักเรียนของเราก็พร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือนะคะเป็นกำลังใจให้นักเรียนห้องครูรักษาในชุดการแสดงแฟนจ๋าค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ นักแสดง
เราก็บอกคุณครูนะเดี๋ยวเราลิปดากลับเลยตอนมีธุระต่อ แต่เขาก็ถ่ายให้เดี๋ยวไปดูรูปเล็กกลุ่มเอา
เออ
เย้บอกเพื่อนก่อนไปบ๊ายบายเพื่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะ
อยากชวนเพื่อนไปเล่น
ชวนเพื่อนไปเล่นก่อนเนาะนักกินไปเล่นก่อนเปล่า
จะกลับแล้วใช่ไหมคะ แม่เพื่อนจะกลับ
เพื่อนจะกลับแล้วบ๊ายบายเพื่อนเอากอดเพื่อนหน่อยปากอดเพื่อนกอดก่อนเดี๋ยวไว้เจอกัน
กอดเพื่อนเปล่าไม่กอดเพื่อนหรอ
กอด เขินเขินกันไม่เอาเป็นเพื่อนกัน เขิน เขิน
กว่าจะรักกว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดอยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรักกว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิดอยากจะคิดต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรักกว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
ลิปดาจอมแก่น